ถ่ายรูปเปล่า ถ่ายแล้ววิ่งข้ามไปหา ตีท้ายครัว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับจูดี้และก็น้องแดนนะคะ
สวัสดีครับ
แดนครับจูดี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปไหน
อ๋อไปอยุธยา
ตอนนี้เราอยู่อยุธยาแล้ว
ชั่วโมงนี้ไม่มีใครไม่รู้จักคู่นี้ แม่จูดี้และน้องแดน จากช่อง YouTube ที่โด่งดังคัลแลนเฮดเบอรี่ วันนี้ควงแขนกันมาออกทีวีครั้งแรกก็ชวนแก๊งพิธีกรรีวิวของดีอยุธยากันหน่อยครับ
พี่คัลแลนขา
ครับ
วันนี้เรามาแค่คัลแลนพี่น้องแดนแล้วก็พี่จูดี้หรือเปล่าคะ
ไม่
ไม่ใช่ค่ะพี่จองก็มาด้วยครับ พี่จอง
คนชอบเมืองอยุธยา
วัดราชบูรณะ
พาเรามาเที่ยว
อ๋อ คือว่าจูดี้เป็นไกด์วันนี้
วันนี้เป็นไกด์
คนอยุธยาป่ะ
หนูเป็นคนพิษณุโลกแต่ว่าหน้าหนูเป็นหน้าแบบคนแบบเมืองเก่าคนพิษโลกอ่างทองสิงห์บุรีคนภาคพื้นกลางอย่างเงี้ยแต่หน้าเข้มเป็นคนจังหวัดอะไรลูก
เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดโซโซลครับ
โซลเป็นคนเด็ก
แล้วตอนนี้แดนอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่ได้ห้ามพูดอายุ
อ๋อเหรอ
ต้องบอกว่าแดนเกิดปีที่พี่โอได้มิสมอเตอร์โชว์ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
วัดราชบูรณะโซนเนี้ยทั้งหมดเนี่ยเป็นกลุ่มก้อนเนี่ยก็คือเป็นเป็นเมืองหลวงเก่ามีวัดอยู่เป็นเป็นหลักร้อยวัดเลย
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวทั่วๆอยู่แล้วแต่วันนี้นะขอต้อนรับนะจูดี้กับน้องแดนเข้าสู่รายการตีท้ายครัว ต้อนรับเป็นทางการนิดนึงนะฮะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
อ่า
นี่นะแดนนะ
พิทยาแล้วใช่ไหมครับเพราะนั้นน่ะจุดสำคัญที่ต้องเช็คอินทั้งหมดเดี๋ยวจูดี้พาไปหมดเลยเดี๋ยวพาไปดูเมืองเก่า
เมืองเก่า
กินข้าวด้วยได้ไหมกินข้าวด้วย
มีครบทุกอย่าง
ขออนุญาตนิดนึงคันแล่นกับพี่จองใช่ไหมแล้วน้องแดนเนี่ยตอนนี้ก็ป๊อปมากเลย
ใช่น้องแดนชื่อคันเล่นเฮดเบอรี่ชาแนลอ่าแล้วก็มีเริ่มต้นสารตั้งต้นก็มีคันเล่นคนเดียวสารตั้งต้นคันเล่นคนเดียวแล้วก็มีพี่จองจอยแล้วก็มีพี่จูดี้คนที่สามแล้วก็เป็นน้องแดนน้องเล็กเลย
อ๋อสี่คน
คุณเป็นคุณแม่
อยากจะเป็นสาวสวยสุดประจำกลุ่มแต่ทุกคนเขายกให้เป็นแม่ก็ต้องเป็นแม่จำใจเป็นแม่หน้าตาโครงสร้างเนี่ยเป็นเป็นเป็นแฟนใครก็ได้
เดี๋ยวเราจะเดินทางไปทางนู้นทางนู้นใช่ปะเราจะไปทางนู้นกันดีกว่าป้า
เอาซะแล้วแดนวิลลี่เนี่ยเขาเป็นซุปเปอร์สตาร์เลยเห็นไหม
วิลลี่
พี่วิลลี่
อ่า
เอ็ม ซี ครับ
เอ็ม ซี
ฝรั่งใช่ไหม
ฝรั่งเป็นไงใช่เป็นครับ
รู้สึกยังไงบ้างวันนี้
อ่าจริงๆตื่นเต้น
ตื่นเต้นเลยเพราะว่าปกติทำแต่ YouTube ใช่ไหมอันนี้เป็นทีวีโปรแกรมใช่ไหม
แล้วจอคนหล่อ
พี่อาร์ตพี่อาร์ตเป็นพระเอกนะพี่อาร์ตพี่อาร์ตเป็นพระเอกนะ
เมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้ว
น้องแดนเขายังเป็นเด็กน้อย
น้องแดนบอกว่าพี่อาร์ตเคยเป็นพระเอกไหมหล่อขนาดนี้
แล้วทำไมไม่มานั่งคันนี้ทำไมไปนั่งคันนั้น
คำถามเดียวเลยแดนแดนรำคาญพวกเราไหมตอนนี้
ไม่รำคาญ
แดน
สวัสดีครับลูก
you like young woman or older woman
ชอบชอบอะไร
ชอบอะไร
อ่ะชอบพี่
คันแล่นไปแล้ว
พี่โอ๋
น้องแดนน้องแดนพี่โอ๋สวยมาก
แดนแดนเรียนที่เมืองไทยด้วยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
เรียนที่ เอ แบค เหรอ
เรียนที่ เอ แบค ครับ
อ๋อนี่นะ
เดี๋ยวจะโชว์ super sexy star ของเมืองไทย number one super sexy star ของเมืองไทย
นี่นี่นี่
นี่นี่
นี่
โอ้โหใคร
อ๋อ
ที่สุดเนี่ยพี่ป๋ออยู่ทุกยุคนะแล้วหน้าไม่เคยเปลี่ยนนะสวยยังไงสวยอย่างนั้นนะ
ถูก
เอาต้อง
นิสัยนิสัยแต่นิสัยเปลี่ยนเยอะ
จริงเหรอ พี่วิลลี่
ครับผม
พี่ป๋อมีความจะบอกวันนี้
ว่า
ว่ามาทั้งทีมาเยอะทั้งทีเนี่ยอาหารที่เราต้องกินเลยที่เป็น signature เนี่ยกุ้งแม่น้ำกุ้งเผาโอเคแต่จะมากินกุ้งเผาอย่างเดียวอ่ะมันดูถูกดูนิดนึง
ทำไมอ่ะ
เพราะจูดี้ทำอะไรหลากหลายกว่านั้นวันนี้จูดี้จะทำน้ำจิ้มตำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเลยครับส่วนน้องแดนตำส้มตำโชว์พี่ๆทุกคนให้กับตีท้ายครัววันนี้ได้ไหม
ทำทำส้มตำให้เราทานเลยเอาแล้ว
กินได้ก็กิน
กินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน
ไปเจอที่ตลาดเลย
ครับ
ไปบุกตลาดให้นายฝรั่งออกจากบ้าน
ไปไปไป เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ยพวกนี้นะ
สายไหมสายไหม สายยังไม่ได้กินเลย
ซื้อเลยทั้งนั้นซื้อเลย
ยังเขาไม่ให้
เดี๋ยวถ้าจะมาซื้อกุ้งต้องมาตรงนี้หน่อยนะ
อ่าต้องเข้ามาตรงนี้นะ
เคลียร์กันดี
ครับ
ตัวผู้ใหญ่ สี่ร้อยแปดสิบ แล้วตัวเด็กอยู่ไหน
เด็กอยู่หลังร้าน
เอาใหญ่สุดเลยเนาะ
ขนาดนี้ก็กำลังกินอร่อย
หัวมันหรือเปล่า
มันเยอะขนาดไหนมันเท่าผมไหม
มันกับพี่วิลลี่ค่ะ
โอ้มันกับผมด้วยเป็นไงตอนนี้พอได้กุ้งแล้วเราจะไปไหนตี
เอาไปเดี๋ยวเราไปย่างกุ้งกันต่อเลย
เราไปย่างกุ้งกัน
อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่โมโซโยเดียค่ะคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่น ข้างในก็คือเป็นโลกของญี่ปุ่นเลย
เฮ้ยแต่ว่ามันเหมือนญี่ปุ่นจริงๆตอนนี้ทุกอย่างเลยคุณมีตู้เตอร์อะไรทุกอย่างหมด
นะเหมือนเออเหมือนเราอยู่ญี่ปุ่นน่ะ
ไม่ต้องไปแล้วญี่ปุ่นมาอยุธยาก็พอแล้วตอนนี้
โมโซโยเดีย
พี่วินพี่วินขาไปดูก่อนข้างในตกแต่งยังไงเออเปิดประตูนี้ตอนนี้ปุ๊บอีกโลกหนึ่งเลย
ตอนนี้อากาศ
นี่เหมือนญี่ปุ่นมากเลยอ่ะ
ช่วง สายๆอย่างเงี้ยแบบเหมือนบ่ายไปแล้วเย็นไปแล้ว
ใช่มันแล้วแต่มุมมองเลยใครชอบถ่ายรูปสายมาสายเพราะเราเปิดแต่เช้าแต่ใครชอบถ่ายรูปกับตะวันใกล้ sunset ก็จะอีกสวยแบบหนึ่ง
พื้นที่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ฮะสองไร่เกินไปแล้วสามไร่ไปแล้ว
แต่ว่าพื้นที่จริง ๆ ขยายได้อีก
มีอีกครับมีมีสามสิบ
โอ้มี สามสิบ เลย เฮ้ย นี่มีต้นซากุระด้วยเหรอนั่นน่ะ
มะขามเทศสีชมพู
มันเหมือนได้ feel ซากุระนะตอนแรกอ่ะ
มันอยู่ได้ไงมันศึกษามาแล้วมัน
เฮ้ยสวยสวย
อ๋อคุณก็ปลูกใกล้เหมือนกัน
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นเออเรียนมัธยมด้วยกันมาหมดเลย
นี่ถือว่าทำเสร็จทุกอย่างหมดหรือยังฮะยังมีต่อเติมเพิ่มอีกไหม
พี่ป๋อขาคนทั่วไปเขาทำร้านลักษณะอย่างเงี้ยสามเดือนห้าเดือนเสร็จ นี่ตีกันสองปีเสร็จพอเสร็จปุ๊บไม่พอใจฉันจะต่อเติมตรงนี้ต่อนี้มีมุงหลังคาเพื่อให้ลูกค้ารู้สึกว่าไม่ร้อนจนเกินไป
โอ้โห
มีโซนแล้วจะมาทำงานแถวๆนู้น
แถวแถวนู้นเหรอ
ดีเลยดีเลย
แถวแถว
ตีท้ายครัว